Lê vinh áo. Lê. Oh, điện Đóng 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 dong. À. Qua sĩ, ở đây đâu kìa áo. Lê vinh áo. Lê điện áo. Điện vinh áo. Lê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  vinh ดูใคด้ทุกคนเด้อุกพื้นที่เรียบร้อยกับชายเครื่องนวดนะเพิงปลาก็จะมาเกข้อข้างเสบายดีพี่น้องมือนี้เฮากะสิมากเบิ่งวิธีหลอก่อออกปลาเน้่ทุกคนอันนี้กะสิเอินว่าฟังซุ่มเอาปลาเนาะพอไนดอนเพิ่นกะสิเปตัดเนาะไม่เกมาพี่น้องมาออกเป็นวงมุนประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเฮตุแบบเป็นวงมุนเนาะเพื่อวางห้ปลาเขาไปอยู่นะซึ่งว่าทางกลางกะ ยังสิใสเขาพี่น้องเขาที่ห้าเกี่ยวมาี่แหละแ้วก็สิเป็นมัดเนาะพี่น้องมัดใส่กลับไม้จากนั้นเนาะพี่น้องมัดเข่านี่แหละที่เ้าเกี่ยวกบสิมัดใส่ไม้เายวๆประมาณนี้นะทุกคนไม่กะสิเห็ดแบบ,บนะว,ว่าบอยใหญ่ปนใดเนาะเายวๆเวลาปลาเขาไปกินนะพี่น้อง ไม่กัศติจรงส่วนร้ายปลาที่เข่ากัศติเป็นปลาปากนาทุกคนพอย,ยดีด่วนกัศติไว้ย่ำเล้งๆนะพี่น้องเพราะว่าปลาส่วนร้ายมันสิเขา่าย่ำมือเส่าตอนเดือกๆนะทุกคนกัศติมากินเป็นมูพยยี่ด่วนเอาไม้ลงไปใส่อีกยยนึงทำไมจะขุ okay. ยย่นไม่ได้ล่ะโอเคแล้วตรงนี้ต้องใส พีที่พังสุ่เลยทุกคนเดอ้อพี่น้องมาหัดหน้าแหละเดอ้อเป็นน้สิแกเขานี่ตันนี้กำลังพญารชิวานสุ่มพี่น้องสุ่มก็คือที่เขาเคยเฮ็ดล่ละอมามัดเขาไปเสียบใส่ก็พุ่มใหม่พุ่มใหม่แก่เล้ทุกคนแล้วพอมันเข้าไปกินใหม่มันก็จะติงนี่ ปกติสิมปีป่าๆที่น้องต่ว่าน้ำเขาจะกวนน้ำมันก็จะบอกเขาเป็นมูเลย เดี๋ยพี่น้าเดี๋ยวโอ้ดิเดอยวด้งด้วงด้วโอ้โหเดี๋ยวพี่น้าโอ้เราจะคว่ำออกแล้วจักดิดีดวงวงนี่คือกำบังนะทุกคนเป็นว่าฟังซุ่มเอาป่าเดี๋ยวว่าจะคล้องตัวมันดิได้หรือเปล่เลี๋ยวแห่ดีอยู่อ่ะอืม มาลุ้นกันได้พป,ป่นอะโอ้ยเต็มแตดจ้ามีเรื่องว่าวานเลยว่ะไม่เก๋เด้อพี่น้องเาเอาไปพังนะแล้วก็พดเก๋กำบังก็มาลุ้นกันพี่น้องสีมาร์หรือบอ มันเบามันเบาล้วก็ถอดขึ้นมามัดพุมเลยมันดีนอยู่บาตข้าเจ้าควงอยู่หวยนะถือเลียล้ยไ่นะพี่น้องเป็นสาวสามสิบ เขาเคยได้ตัวนั้นนเท่าไหร่วะสิบสิบสามสิบปลายแต่บาทนี้มารุนกันว่าจะได้เท่าไหร่หมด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  เงี้ยวันมาลุ้นกันพี่น้องตู้แดดพี่ไม่เห็น อันลุ่งกันพี่นาะได้บ่ได้บ,ดบด่ตอนนั้นเคยได้สามสิบปลายตัวคนน่ะพี่แกพี่ยดีเลยว่าเสี่ยได้แล้วพี่น้องอืออ๋ออ,าาอ,อ้าวมันอ,ออกแล้วป่ฟ้าปล่อยไปนั่งอ้อปล่อยไปนั่งมันออกแล้วพี่น้องมาลุ่กันที่ได้จากตัว เหลืออยู่ชักชามตัว์เออจะมาข่าวพอตอนข่าวเวลาเนี่ยเออเยอะอ้ยบ่๊มบี้ทำนี่เอเล็กเตอรฮะบางเรื่องในป่ายนะครับเช่อันเด้เช่อเด้อันเดะพี่หน้าดิเดียดเด็ดอ้ยเปลือดเตอรตัวหน่อยมันตัวใหญ่มันตัวใหญ่มันสลานไปแล้ว แล้วแต่ปักหน่อยพุใงไงมันไปเลยดิมาจะห่อเดี๋ยวจักรซีบหน่อยทางนี้น้กเดี๋ยวให้ในกลางมันน่ะพ่อขึ้นพี่น้องเดี๋ยวฮไปเลยไปเลยไปเลยพี่น้องไปดอนไปและไปฟังยุดเอาขึ้นเทียงน่ น่ยพี่น้องโอ้ยมีหอยฟักเค็งเห่นด้ตัวใหญ่มันสลดัดมันกินแล้วมันออกตัวมันถึตัวม,นวมนวันตัวได้ลายซาดินท่านหล่ามากตัวยามสามาหลุดกายว่าชิระจักโตเลยทุกคนไม่หน่ะฮิ้วหนักพี่หนอตรงว่ะหายไปยี่ดอนมากออกพี่น้องเอ้ยเนีเ้ยเจีกยบโต อู้สุมมองใหญ่มีป่าซ้ำโตโอ้ยซ้ำม่ได้เป็นซีฟนาพี่เนาะหาเพิ่งโลดพี่นอกเอ้ยแม่ห้ามมาพวท่านอยเพราะว่าตอนไม่กินละลายตอนไม่กินละลายนะเอยู่เผาเอาขาวลงพ่อมาโอ้ยเอาลงแต่หมาหวานนี่พอตะฮ้วเถอะเอาขาวลงเอาด้วย่าป่าสัตว์น่าว่ากินป่ายมัน่สาระนะพี่เนาะมันกินเน่ามันกินแล้วมันกินแล้วมันก็ออกทั่วมันอิ่มแล้วเดี๋ยวปลามันเนสิปื้อปลาสัตว์ทีว่ากินป่าย์สาระนะทุกคน ว่าป่าสละยังบนะ <c oughs> ่ท้อคนเนาะวิธีหลอกเราเอาป่าเลยทุกคนฟังสุง่มฟังสุง่มเอาป่าวิธีนี้ได้ผลแน่นอนลองไปเห็ดได้พี่น้องแต่กลัวสเจะปมใหม่อีกนไปซักแต่อ่ะเอฟซีว่าควงอดีตควงอ่ะอันนี้เอิอนาฟังสุง่มพังแก็บอ่ะสิเอาห่อมแลาะลงไปวันนี้เอิอนาฟังสุง่มเดี๋ยวพร้อมมาไปดูเขาเอฟซีบอก อักเข่านะกินน้กินเดียวพี่น้องเอากะสีเอามัดเข่าเนี่ยมัดจังสี่แต่ก็เอาใม่นี่ซุ่มววามันตีงมันกินมาไม้นี่ก็สีต่งดึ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 งมออนายุสิบตูตามเบิรงเมื่กี้ทางกลางเขามีเห็นว่าว่าเสเว่าไลุ้่มบักใหญ่เลยว่าสาม่าล้ทั

เอาแล้วเนาะเม่หรเมื่อสิเอาออกใ้เบ่งพี่นาะเป็นอะไรกตัวป้อขอด้วยนะสินับด้วยบเสียมะฮมเดียวึออกึงออกก็ได้ทุกคนชับจ่อมันทันกันได้แค่นั้นนะอ้เจับพี่เบี้ยเนี่ยเอาเล้วดียังแล้เอาออกแบบนี้ได้าสียมะฮมเดียวหกตัวโอ้ยหาหกไม่ังแม่

ตัวนอยตัวเพียงกัไลตัวนอมันเขาลาเวิร์ดตัวนอยกับลด้ทุกคนตัวเพียงกับลเวิร์ดน่อตัวเพียงกับลเวิดปีกายน่สามสิบตัว,วนะสีที่วันตอนนั้น 你别、嗯、了，够了、啊。啊 ขาเติมใหดจ,จนขาดเลยนะเด็กตัวเด็เขาันัดพอดแล้วขู่มันยืนนะฮะมันเดีกมัเด็กปลาเข่งปลาเค่งคอนปลาเข่งคอน,อนมันละบมัละมัล้วบะอืมโบราณสุดสนนี่เด็กมมดแล้วนี่อยู่ไห กูด <wir> ีได้สองหีสามหีบพี่ชิมอะไรเนาะไปเนาะมึงมัดคายอยู่ในแฮนนี่เลยทุกคนเด้พี่เน้อพี่สัตย์ดีชน้าไยบ้กันทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามิ่สปิบเกทั้งปลาเค็งทุกคนพอดีได้เห็บสองเห็บสิบเก้าโตเด้นขวัญปลาฮะเฮยติงกินสดดเลยอเ ทุกคนบาทนึงได้ซิบก็เถอะพี่น้องบัวปานเป็นขับรถมาแล้วพี่น้องซิมาแกเข้าได้พี่น้องเออเอ็นเป็ยังแบบพี่น้องเด็กมาแกเข้าพี่น้อง บมดพันมาแล้วพี่น้องหงายหงายเถ้าแนมเบิง่งจืด้มันจืดแกเถ้าได้ทุกคนเหมือเด้อเดินเด้อมันจืดบมดพัน 1, มาแล้วพี่น้องแนมเบิ่งจืดแล้วเจ้าของ ปลานมานอไาะไรบีน้องหองน้ำเลือดไปกินยาเอาจ้า,า,าชืดเลือดเฮ้ยวันนี้เขาเป็นจืดโลแ่แม่ม่อกน้องหรือมาล่างติมาได้ทุกคนแม่ปลาเป็นไหแม่ ไอไท่่ะแม่ไ้โซไลฟเป็นสุ่มนันนนง่งเชียวินชียงดีมแตกถวพี่น้องเอแตกสาวเดวพี่น้องแถไ,ได้ทานหนดสามสิบสามสิบนงเจาสามสิบเจาไปยเลี้ยงห้าสงเจาสามสิบงเจวแม่มีแต่ตัวอิ่มๆอมันกินเาเจ้าจเด,ด็ปากเคีงนได้พี่น้อง ปีนเทนึงก็จะาขึ้นไปีนเที่งก็จะาขึ้นไงหน่อยเด้อปาถึกู่มซิบซิบกเทเทียพก็สิมาป้นก็ได้ถุงกันเด้อปนปสดๆใหไม่ๆแล้วอู้ตาใสมองๆไปดอกตาดีได้บ่เป็นตาบอด hiệp sống tám hiệp nội thôi các bạn hiệp nội cái xám hiệp nó bị nó nó vào cái để để à, nè. Ôi, đây xám hiệp nó bị để được không nè cái xám hiệp thôi con thôi thôi เขาไม่ประมันได้พี่น้องเขาไม่ประมันได้เขาไม่ประมันได้เียงปลาทุกคนเหลืองอ้อยหอย้วเด้อพี่น้องปีงปลาเฮา ชิซุกขึ้ทุกนคนเดอ้อเสียเมาเด้อพี่น้องเดอ้อกินเปลีงปลาดังสดีมซุกแล้วซุกแล้วพี่น้องซุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเด,อด้อทุกคนเปลีงปลาสดๆใหม่ๆโอ้คือสีมันขาแข็งเลยแม่ปลาได้ปะเอาโป้เอาโป้ปลาอยู่บ้านลูกนี้เดือนปลาปลาเนะนี่ยไส่ไถ่ยังไงทุกคน ทำไมประมันทุกคนทำไมยังไปเขาเคยนะเ้ตันเจมกอกกอกับชายเคร่งนวนะเพียงปลาก็เจมกอกเขาข้าง ทำเจลก่อนโอ้ยย้ำเลยจะนั่งกับมาละกราบ